เช้านี้ที่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านในวันที่อากาศยังเย็นอยู่เลยจ้า มาดูต้นไม้ของเรานะคะ ผักที่เราปลูกไว้ กำลังงาม อันนี้คือกระหล่ำนะคะ กระหล่ำห่อแต่จะห่อกี่โมง ติดตามชมกันต่อไปค่ะ นี่จ้ะ ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ประมาณนี้ รอให้ห่อแต่ยังไม่ห่อ อันนี้ก็ ต้นฝรั่ง กำลังตอนนะจ๊ะ กิ่งตอนต้นฝรั่ง ไม่รู้รากออกยัง เดี๋ยวถึงฤดูฝนก็จะได้เอาไปปลูกนะคะ ต้นมะนาว มะนาวเราก็เริ่มออกดอกแล้ว ดูมะนาวเราซะก่อน ก็ อันนี้ต้นพริกนะคะ พริกหวาน พริกต้นนี้ นำพันธุ์มาจากต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนให้มา เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศให้ ให้ต้นพันธุ์มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่า เราจะได้กิน จากที่เราปลูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพื่อนปลูกแล้วงาม เราปลูกจะงามไหม จะได้ติดดอกออกผลเหมือนเขาไหมเนาะ ปลูกอะไรก็ต้องได้กินอันนั้นนะ ปกติแล้ว อย่างที่เราปลูกต้นน้อยหน่าต้นนี้ เราก็จะได้กินน้อยหน่าแทบ ทั้งปีเลยนะคะ อันนี้เราก็ยังเก็บกินได้อยู่เลย ล่าสุดเพิ่งจะหมดไปใช่ไหม เพิ่งจะเก็บออกไปหมดแล้ว โอ้ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งลูกเหลืออยู่ ที่เราให้โตแล้วเราก็จะมาเก็บนะคะ กินทั้งปี ตั้งแต่มีน้อยหน่าต้นนี้เรายังไม่ได้ซื้อน้อยหน่าจากตลาดกินเลยนะคะ <coughs> ต้นไม่ใหญ่ แต่ลูกดก แล้วก็ได้กินทั้งปี กุหลาบ กุหลาบบ้านเราก็พอมีให้ชื่นชมอยู่ วันนี้ก็จะออกดอก ออกโทนม่วงๆหน่อยเนาะ สวย เธอสวย เธอสวย แต่กุหลาบต้นนี้เป็นกุหลาบแคระต้นเล็ก แต่มีดอก แต่ตอนนี้ทำไมเธอไม่งาม สงสัยเธอต้องการปุ๋ยใช่ไหม สวยงาม อ่างบัวแล้วก็มีนะ บัว บัวกำลัง บัวกำลังจะพ้นน้ำนะจ๊ะ สวยค่ะ สวยงาม ผักสวนครัวหน้าบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มะละกอต้นนี้ก็อยู่เพื่อต้นหรืออยู่เพื่อใบ เพราะไม่มีลูกเนาะ นี่จ้ะ อากาศยามเช้า ก็จะประมาณนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ